ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเดินสะดุดบันไดล้มนะครับขณะที่ก้าวขึ้นเครื่องบินประจำตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐที่มีชื่อว่า Air Force One นั่นเองนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฐานทัพร่วมแอนดรูสเมื่อวานนี้ระหว่างที่เขาเดินทางเยือนรัฐจอร์เจียซึ่งเขาเนี่ยมีกำหนดต้องพบหารือกับสมาชิกของชุมชนชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียหลังเกิดเหตุกราดยิงสังหารหมู่ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียในรัฐดังกล่าวไบเดนเนี่ยสะดุดบันไดขึ้นเครื่องบินล้มถึง 3 ครั้งนะแต่เขาก็ยังแสดงความเคารพเมื่อขึ้นเครื่องบินอย่างไรก็ตามเจนซากิซึ่งเป็นโฆษกหญิงของทำเนียบขาวก็ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าไบเดนเนี่ยจริงๆแล้วสุขภาพแข็งแรงดี 100% นะไม่มีอะไรต้องกังวลใจแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านผู้นำเนี่ยถึงสะดุดล้มแบบนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าไบเดนเนี่ยเขาเพิ่งหายจากอาการเจ็บเท้าคือเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่เท้าระหว่างที่เล่นกับเจ้าเมเจอร์ก็คือสุนัขตัวโปรดนั่นเองนะครับ เมื่อเดินทางถึงรัฐจอร์เจียประธานาธิบดีไบเดนแล้วก็นางกมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีได้เดินทางไปยังศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือว่า CDC ซึ่งทั้งไบเดนและแฮร์ริสก็ได้พบหารือกับนายแพทย์โรเชล วาเลนสกี้ผู้อำนวยการของ CDC และรับฟังรายงานจากนั้นไบเดนและแฮร์ริสจะพบปะหารือกับบรรดาผู้นำชุมชนและสมาชิกรัฐสภาจากรัฐจากชุมชนชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียและหมู่เกาะแปซิฟิกหรือว่า AAPI นั่นเองนะครับเพื่อรับฟังปัญหาความกังวลใจของพวกเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์กราดยิงสังหารหมู่ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่ร้านนวดส ปาเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจีย
So we owe you a debt of gratitude all the lives you saved.
และหารือเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรม
I carry in my pocket, as Chuck knows,
ด้วยความเกลียดชังชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียครับ
in the back of my phone,
นายโรเบิร์ต
I have listed every single day
แอรอน ลองเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับมือปืนชายผิวขาววัย
with the exact number of people
21 ปี ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม
who died from COVID the day before.
8 ศพ
I mean, for
รวมไปถึงผู้หญิงเชื้อสายเอเชียด้วย
Tuesday, with
6 คนนะครับที่ร้านนวดสปา 3 แห่งในเมืองแล้วก็รอบเมืองแอตแลนตาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นคดีเขย่าวขวัญชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียมากขึ้น
535,207 people dead yesterday, last night. Going.
หลังอาชญากรรมด้วยความเกลียดชังทางเชื้อ ชาติต่อประชาชนเชื้อสาย
I was at Xi Jinping in China.
เอเชีย มันรุนแรง ขึ้น
Spent more time with him before than anywhere here.
ตั้งแต่ ไวรัสโควิด -19 เริ่มระบาดนั่นเองนะ ครับก็
He was vice president, I was vice president.
มีคำพูดที่พูดถึงสถานการณ์นี้เนี่ย
His president and mine wanted us to get to know one another.
ความเกลียด ชังต่อชุมชนคน
It was clear he was going to become president.
เอเชียในสหรัฐเนี่ยที่เรียกว่า Asian Hate
I traveled 17,000 miles with him,
ซึ่งหลายฝ่ายก็ออกมาต่อต้านไม่อยากจะให้เหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้นใน
China and the United States and Asia generally.
สังคมอเมริกันนะครับ